สวัสดีครับเซลเอจัดให้ครับ วันนี้มาพบกับรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ DC 108X นะครับ รุ่นตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ระบบคิดนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ วันนี้รถลูกค้าได้สั่งจองไว้นะครับ มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ ในรุ่น 108X นี้นะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นคิวจัดสรรนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจในรุ่นนี้จริง ๆ นะครับ ผม ต้องบอกว่าปีนี้อาจจะไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ดูแผนการสั่งแล้ว จะมาอีกรอบหนึ่งประมาณเดือนธันวานะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกตัวพิเศษก็เลยได้มาเร็วกว่านะครับ เนื่องจากเขามีรถที่โรงงานเลยนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ 35,000 จาก 1,630,000นะครับ เป็น 1,665,000 บาทนะครับ ส่วนรถนะครับก็จะเป็น เดือนผลิต ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เดือนกันยานะครับ มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็รอลูกค้าเข้ามาอยู่นะครับ ลูกค้ากำลังเดินทางเข้ามา เซ็นสัญญานะครับ จ่ายเงินดาวน์แล้วก็รับรถในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับ แตกต่างก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของระบบคิดนะครับ ที่มีการติดตั้งระบบ GPS มาจากโรงงานนะครับ จะช่วยให้เราสามารถนะครับ ดูการทำงานของตัวรถได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ สามารถกำหนดขอบเขตของตัวรถได้นะครับ ว่ารถเราให้ต้องการใช้งานอยู่พื้นที่ไหน ถ้าออกนอกพื้นที่ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันการโจรกรรมแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวระบบคิดนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ในระบบเขาก็ยังสามารถนะครับ วัดพื้นที่แปลงนาได้ด้วยนะครับ เนี่ย จะมีสติกเกอร์อย่างนี้ครับ รุ่นที่ติดตั้งคิดนะครับ จะมีสติกเกอร์อย่างนี้ด้วย แต่ถ้าเป็นแบบ ตัวปกตินะครับ ก็คือจะเป็นในรุ่นของ DC 70 DC 93 แต่ถ้าเป็นตัว 93 คือเขาติดตั้งระบบคิดมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งไม่ต้องเพิ่มเงิน ถ้าเป็นตัวอื่นๆ คือต้องเพิ่มเงิน 35,000 บาท แต่ถ้าเป็นตัว DC 93 ก็คือไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับผม ส่วนรถเกี่ยวนวดข้าวในปีนี้นะครับ ก็คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว รุ่นที่ยอดนิยมแล้วกัน ต้องใช้คำว่ายอดนิยม จะเป็น DC 70 G Pro นะครับ ที่เป็น รูปแบบของตัวรุ่นอุ้มนะครับ ส่วนรูปแบบของตัวรองกระสอบก็ยังสามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการแบบรองกระสอบนะครับ แต่รุ่นอุ้มตอนนี้เรามีพร้อมส่ง เยอะนะครับ ก็พอเยอะเลยแหละ แต่ถ้ามีติดจองก็มีหลายคันนะครับที่ ติดจองไว้นะครับสองคันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของรุ่นที่เป็นระบบตู้แอร์นะครับ ในระบบตู้แอร์ก็ที่มีโชว์ตอนนี้ก็จะมี DC70 G Pro Cabin นะครับ ตัวตู้แอร์นะครับ ส่วนตู้แอร์สองคันนี้ติดป้ายจองแล้วนะครับ ลูกค้าคันนี้ติดป้ายจองแล้วนะครับ ซื้อพร้อมกัน 2 คันเลย อนุมัติแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รอส่งมอบรถนะครับ ราคานะครับของ DC70 G Pro นะครับ Cabin นะครับ หรือเราเรียกว่ารุ่นตู้แอร์ 70 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,259,000 บาท 1,259,000 บาท ถ้าเป็นตัวปกติจะอยู่ที่ 1,148,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นรองกระสอบจะอยู่ที่ 998,000 บาทนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่สนใจรถเกี่ยวก็ให้รีบวางแผนนะครับ ปีนี้รถอาจจะขาดตลาดได้เลยนะครับ ปีนี้เนื่องจากลูกค้าในปีนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับในของรถเกี่ยวนี้นะครับ ส่วนรูปแบบการผ่อนชำระตอนนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ จะผ่อนเป็นแบบนาปีหรือแบบนาปังนะครับ ที่จะสามารถกระจายค่างวดแบ่งจ่ายได้นะครับ 3 งวดนะครับงวดแรกที่จะต้องจ่ายเลยคือเดือนมกราปี 68 นะครับ มกรากุมภามีนานะครับ ในรูปแบบนาปี แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบซื้อเดือนไหนค่างวดเดือนนั้นยกตัวอย่าง ซื้อเดือนตุลาอยากได้ค่างวดเดือนตุลานะครับ ก็จะมีช่องทางการผ่อนแบบบอลลูน ก็คือผ่อนสัญญา 6 ปี แล้วก็เหลือ 20%ของราคาก็คือบอลลูนนะครับ ไว้กระจายได้อีก 2 ปี แล้วก็รูปแบบนี้สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 20%นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ก็ท่านไหนที่สงสัยรายละเอียดจุดไหนก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0853020234 0853020234 นะครับเซลล์เอจัดให้นะครับ ขอบคุณครับ